คดีเอก็เหมือนกันครับเอก็เป็นคนมีตังค์เป็นคนมีเส้น นะเป็นคนมีพวก เพราะฉะนั้นคดีเอก็ นะ จะจบที่อัยการหรือเปล่าด้วยการสั่งไม่ฟ้องทุกคนก็เชื่อว่า ไม่น่าถึงศาลคดีเอปารีณา พี่น้องว่าถึงศาลไหมผมว่าก็ไม่ถึง นะคุกมีไว้ขังคนจนเนี่ยทั้งนั้นนะครับ ที่นี่ประเทศไทย เงินหล่นทับ ตีนบวมลองดูที่ใครตีนบวมบ้างเงินหล่นทับ นะ CSILA ก็ไปแซวรองโฆษกแจ็ค ว่าใส่นาฬิการุ่นเดียวกับลุงป้อม นะ CSILA เห็นก็แซวนะจริงเท็จอะไรยังไงไม่รู้อะเขาบอกใส่นาฬิกาแพงหาเงินเก่งไปแซวรองแจ็ค เนี่ยผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับรองแจ็ค ได้ความรู้ดี ดาบยิ้ม นะดาบยิ้มก็เหมือนกันก็ตายฟรีเหมือนกันรอดอีก จำได้ไหมดาบยิ้ม ผู้ต้องหาคนดังๆอะไรต่างๆไม่ถึงศาลนะครับทนายดังครับ จำได้ไหมมีคลิปเสียงเมื่อปี2 ปีที่ผ่านมานะทนายดังถูกกล่าวหาว่า วิ่งเต้นอัยการเงิน 500,000 บาทมีคลิปเสียงมีแม่ค้าอาหารทะเลอะไรต่างๆมาออกทีวีครับ นะ แล้วก็อัจฉริยะไปแจ้งความ แล้วก็ทนายดังคนนี้ครับที่มีคลิปเสียงเรื่องเงิน 500,000 บาทที่บอกว่าไม่ได้วิ่งเต้นแต่ว่าอัจฉริยะก็ไปแจ้งความแจ้งอะไรต่างๆตำรวจสั่งฟ้องคดีอัยการ วิ่งเต้นอัยการเหมือนกัน ว่าทนายดังวิ่งเต้นอัยการตอนนี้ครับคดีที่อยู่อัยการครับ อัจฉริยะก็โทรมาบอกผมอาจารย์เดชา คดีวิ่งเต้นอัยการนี่ก็ไม่รู้ว่าทนายดังคนนี้เป็นผู้ต้องหาจะไปถึงศาลไหมเพราะ ข้อหาก็บอกอยู่แล้วครับเป็นคนกลางวิ่งเต้นอัยการ <laughs> ทนายดังคนนี้ก็ยังอยู่ในหัวใจของประชาชนเหมือนเดิม นะมีคลิปเสียงมีอะไรต่างๆแต่ทนายดังคนบอกทนายดังก็บอกว่าไม่ใช่วิ่งเต้นอัยการ เป็นการรับจ้างมาทำคดีก็ว่ากันไปครับขนาดเสียงมันชัดขนาดนั้น นะมีพูดถึงอัยการอะไรต่างๆนะตำรวจก็สั่งฟ้องแต่ว่าอัยการจะไปไหวไหม จะไปถึงศาลไหม ชื่อมันก็บอกกันแล้วครับเป็นคนกลางวิ่งเต้นอัยการเนี่ยเพราะนั้นทนายดังคนนี้ก็เป็นไง ก็อาจจะรอดนะ ทำใจครับแต่อยากให้พี่น้องประชาชนจำไว้ว่าใครก็แล้วแต่ที่มีพฤติกรรมวิ่งเต้นล้มคดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทนายตำรวจอัยการหรือใครพี่น้องประชาชนนักการเมืองเนี่ยเราต้องจำไว้ในใจ นะว่าคนเหล่านี้มีพฤติกรรมที่มันไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะคนเหล่านี้ครับให้จำไว้ มันยังอยู่ในใจของประชาชนถึงแม้มันจะวิ่งเต้นสำเร็จหรือไม่สำเร็จแต่ช่างมัน นะคดีเอปารีณาบุกรุกป่าคิดว่าถึงศาลไหม นะหลายๆคนตอนนี้บอกว่าเมื่อเช้าโทรมาบอกชักไม่มั่นใจแล้วคดีปารีณาบุกรุกป่าจะไปถึงศาลไหม คดียืมนาฬิกาลุงป้อม ไปถึงศาลไหมน็อกตั้งแต่ปปช.ยืมใช้คงรูป นะนาฬิกายืมเพื่อนต่างๆครับ นะคดีต่างๆลูกชายอดีตนายกรัฐมนตรีเกี่ยวคดีฟอกเงินก็ยกฟ้องอัยการก็ไม่อุทธรณ์เหมือนกันเนี่ย หลายๆอย่างเดี๋ยวนี้ มันหวังยากอ่ะ ถ้าผู้ต้องหาเป็นคนดังเป็นคนมีตังดังด้วยมีตังด้วยมีอำนาจด้วยมีเพื่อนมีเส้นมีอะไรต่างๆรอด ถ้ามีเส้น นะครับ รอดหมด ทุกคนรอดหมดนะครับก็ฝากไว้ บ้านเมืองจะเอายังไงกันเนี่ยนะคนจนติดคุก คนรวยไม่ต้องติดคุก นะคุกเอาไว้ขังใครฮะ คุกเอาไว้ขังคนจนกับคนโง่สองอย่าง นะเวลาขึ้นศาลไปหรือเวลามีคดีกับตำรวจบอกอ้าวเขากล่าวหาว่าคุณลักทรัพย์ คุณลักหรือเปล่าไม่ได้ลักแล้วคุณมีหลักฐานนะไม่มีรับไปเถอะนะเพราะว่าคุณก็คงไม่มีปัญญาไปสู้คดีแล้วคุณต้องจ้างทนายสู้คดีเสียเงินเสียทองคุณมีเงินไหมล่ะไม่มีก็เป็นไงติดคุกไป รับไปซะ ถึงแม้ไม่ทำผิดก็รับไปสู้เขาไม่ได้หรอก นะเขาเป็นนักการเมือง นะเขาเป็นคนดัง เขาเป็นคนรวย เขาเป็นคนมีอำนาจวาสนาสู้เขาไม่ได้หรอก นะ เมื่อวานนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งมาปรึกษาคดีกับผม อ้างว่าถูกอัยการคนหนึ่งข่มขืน นะครับไปแจ้งความไปแล้วคดีไม่มีความคืบหน้าตั้งแต่ปีที่แล้ว ผู้หญิงคนหนึ่งนะมาพบผม บอกว่าโดนอัยการคนหนึ่งข่มขืนครับ ไปแจ้งความไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วคดีไม่คืบหน้าครับ เขาบอกว่าตอนนี้เขาไปแจ้งความไปที่โรงพัก พอก็เห็นชื่อผู้ต้องหาปุ๊บนะรีบโทรหาผู้บังคับบัญชาเลยผู้ต้องหาเป็นอัยการในจังหวัดของเรา <laughs> นะครับเมื่อวานนี้ก็มา ไปร้องเรียนที่คณะกรรมการอัยการคดีก็ยังไม่คืบหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างไม่คืบหน้าเลยเขาโดนข่มขืนเขาอ้างว่าจริงเท็จเราไม่ทราบ เมื่อวานเนี่ยมาเนี่ย อ้างว่าโดนอัยการข่มขืน นะครับ นะ นี่แหละครับนี่คือสังคมเมื่อวานนี้ผมก็พาก็พบกับผู้สื่อข่าว นะครับที่มาหาผมเนี่ยทั้งหมด3รายเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันจะยังไงอ่ะ นะ แล้วเป็นอัยการในพื้นที่ด้วยตำรวจก็ไงผวาเนี่ย นะคดีก็ไม่มีความคืบหน้า มีคนมาสะกดรอยมีคนมาข่มขู่อะไรอะไรต่างๆเขาเนี่ยนี่คือสิ่งที่เรื่องจริงเมื่อวานนี้มาเนี่ย นะผมยังถ่ายรูปกับเธอไว้ นะเก็บข้อมูลเก็บอะไรนี่สังคมเนี่ยดูมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวไปแจ้งความโรงพักโรงพักนี้ก็ขึ้นอยู่กับอัยการแล้วมันคิดว่าโรงพักจะดำเนินคดียังไง นี่คือเรื่องราวที่ชีวิตจริงครับพี่น้องครับ นะ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราต้องศึกษาข้อกฎหมายเยอะติดตามอาจารย์เดชาเยอะๆให้ความรู้อย่าทำผิดกฎหมายจำไว้ อาจารย์เดชาสอนตลอดเวลาอย่าทำผิดกฎหมายถ้าคุณไม่ทำผิดกฎหมายเนี่ยไม่มีใครทำอะไรคุณได้ จำไว้ วิธีการป้องกันตัวเองที่ดีที่สุดคือไม่ต้องทำผิดกฎหมายไม่ต้องมีเส้นครับถ้าเราเป็นคนดี อย่างผมเนี่ยพยายามทำในสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้องตามกฎหมายเราไม่ต้องมีเส้นมีอะไรหรอก ความดีคือเส้น ความดีจะคุ้มกันท่านเอง ตามคำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุที่บอกว่าถ้าวันนี้ทำถูกต้องพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวอะไร พุทธทาสภิกขุกล่าวไว้ นะอย่าลืมเข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามครับ นะครับเข้ามาก็แชร์กดติดตามด้วยกดกระดิ่งด้วยนะอันนี้กดแชร์กดอะไรนะครับกดเยอะๆนะครับคนดูเยอะเวลาอาจารย์พูดมันก็ต้องไปถึงหูผู้มีอำนาจ นะทั้งคนดีคนชั่วก็สามารถรับฟังได้รายการของอาจารย์เพราะเราตรงไปตรงมา นะครับ ให้ความรู้กันตรงไปตรงมานะ เนี่ยก็บอกว่าจะพึ่งใครได้นะเมื่อเช้าเนี่ยครับก่อนจะจัดรายการก็นั่งคุยกับคุณก็โทรศัพท์คุยกับศิระเจนจาคะ ประธานกรรมาธิการกฎหมาย นะคุยกับท่านประธานกรรมาธิการกฎหมายท่านจะเรียกอัยการสูงสุดหรือตัวแทนเรียกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็เรียกหลายๆผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด เรียกตำรวจทำคดีเนี่ย คุณศิระเนี่ยสสศิระเมื่อก่อนจะจัดรายการสายๆเนี่ยคุยกับคุณศิระ เดี๋ยวเขาจะเรียกทั้งอัยการทั้งตำรวจมาชี้แจงว่าทำไมสั่งไม่ฟ้อง นะ โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าคุกมีไว้ขังคนจนหรืออะไรต่างๆเนี่ยเงินซื้ออิสรภาพได้หรือไม่ คุณศิระประธานกรรมาธิการกฎหมายเนี่ยมาเช้าเนี่ยคุยกัน นะเขาโทรมาหาผมเอง ก็เดี๋ยวก็วันพุธก็คงจะมีการประชุมผมก็บอกว่าเรื่องนี้ดีนะฝากคุณศิระด้วย เป็นมากรรมาธิการกฎหมายเรียกทั้งอัยการทั้งตำรวจมาแล้วชี้แจงญาติคนตรงคนตายพี่ชายอะไรเงี้ยเรียกมาหมด นะครับเห็นบอกว่าจะมีสสพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นอดีตตำรวจที่ทำคดีนี้ด้วย นะรู้สึกว่าเป็นอะไรเกี่ยวกับพิสูจน์หลักฐานอะไรสน.ทองหล่อหรืออะไรเนี่ยนะก็ นะเอามานะก็ฝาก คุณศิระ ในฐานะที่ก็รู้จักกันดี นะครับ นะแกก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันตลอดเวลาอะไรที่เป็นประโยชน์เนี่ยก็ให้ทำผม บอกคุณศิระเนี่ยอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนทำครับ นะไม่ต้องไปกลางเกิงอะไรไม่ต้องนะครับตอนนี้เราเป็นประธานกรรมาธิการแล้วฝากคุณศิระทำอะไรที่สังคมได้ประโยชน์คุณก็จะได้คะแนนเสียงเองขอให้ทำดีอย่าไปทำนอกลู่นอกทางผมก็คุยกับท่านนะท่านพยายามทำอะไรที่เป็นที่พึ่งของประชาชนนะแล้วท่านก็จะดีเอง นะก็เหมือนกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยประธานกรรมาธิการปราบโกงอันนั้นก็ดีนะผมก็ชอบนะ อันนั้นก็ท่านเป็นตำรวจที่แบบใสสะอาดอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยอันนี้ก็เหมือนกัน ประธานกรรมาธิการปปช.ก็เป็นประธานกรรมาธิการที่น่าสนใจนะคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยนี่ก็ดีครับ นะ การมาธิการเนี่ยนะครับตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องทำประโยชน์นะไม่ใช่นั่งเฉยๆกินเบี้ยเลี้ยงกินเงินเดือนเลยเปลืองแอร์เปลืองไฟนะครับทำงานครับ ทุกการมาธิการครับ นะครับไม่ใช่ตั้งขึ้นมาโก้โก้ อะไรต่างๆนะเป็นเกียรติแก่วงตระกูลไม่ใช่ต้องทำงานทำการ นะครับ นะ มีคนถามว่าอาจารย์ปรเมศว่ายังไงครับปกติก็จะมาออกรายการถามตรงๆกับจอมขวัญ งานนี้คุณปรเมศก็คงไม่กล้ามาพูดหรอกครับพูดไปพูดมาเดี๋ยวจะเดือดร้อนนะเพราะว่าแกก็เป็นอัยการ แล้วก็จะมาวิพากษ์วิจารณ์อัยการสูงสุดคงลำบากคงไม่กล้าน้ำท่วมปากเราก็เห็นใจ นะเห็นใจคุณปรเมศอันนี้ต้องเห็นใจไม่กล้าหรอกใครจะไปกล้าวิจารณ์ผู้บังคับบัญชา นะก็เห็นผู้สื่อข่าวก็ไปถามคุณปรเมศคุณปรเมศก็ไม่กล้าพูดหรอกเรื่องนี้พูดไปก็เดือดร้อนแล้วต้องเห็นใจเขานะ วิจารณ์นายได้ไงล่ะก็เสร็จก็นะ ภาษิตเขาก็มีอยู่แล้วว่าทะเลาะกับนาย นะกัดกับหมาดีกว่านะครับก็คงไม่มีใครกล้าหรอกครับ อัยการก็ต้องเงียบหมดนะ ในเมื่อกฎหมายทำอะไรไม่ได้เราจะไปเรียนวิชามนต์ดำก็ว่ากันไป นะครับ ครับ รักและชื่นชมคุณเสรีพิสุทธิ์ นะครับนี่ก็มี FC คุณเสรีนะ เหนื่อยใจกับระบอบแบบนี้ระบอบที่เงินซื้อได้ ไม่ระบอบไหนก็ไม่รู้กันนะ อัยการสูงสุดจะว่ายังไง จะรับผิดชอบยังไง ทำดีต้องสนับสนุนทำชั่วต้องด่าอันนี้เรื่องจริง นะครับ นะครับ อาจารย์ให้สสศิระเรียกปปช.เรื่องคดีปารีนาลุกป่าสงวนที่ราชบุรีมาถามบ้างสิครับได้เดี๋ยวผมจะถามคุณศิระ ว่าทำไมไม่เอาคดีคุณปารีนาเข้ามา พิจารณาบ้างได้เดี๋ยวถามให้นะ บางคนก็ถึงขนาดอยากให้อัยการสูงสุดลาออกจากตำแหน่งโอ้โหนะครับก็ต้องดูก่อนนะว่าเขาทำผิดหรือเปล่านะ ตอนนี้เขายังเงียบอยู่ <laughs> นะครับเขาอ้างว่าเขามอบอำนาจให้รองไปแล้วเขาไม่เกี่ยวก็ดูกันต่อไป นะ กฎหมายห่วยแตก แดกกันทั้งเซ็ตโอ้โหนี่ครับนี่ความเห็นประชาชนนะผมขออนุญาตอ่านนะ ผมไม่ได้พูดเองนะครับ บางคนบอกให้อัยการสูงสุดลาออกสิครับก็ยังไม่รู้นะครับใจเย็นรอดูก่อนนะครับรอดูว่าท่านอัยการสูงสุดเนี่ย ท่านเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ยังไงหรือเปล่าเพราะว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเขาได้มอบหมายรองอัยการสูงสุดเป็นคนสั่ง เหนื่อยใจกับกฎหมายประเทศไทยจริงๆ กฎหมายมีหลายมาตรฐาน นะ ชนหมายังติดคุกชนตำรวจตาย นะไม่มีความผิดอะไรเลย เงินหลักล้านซื้อจรรยาบรรณข้าราชการได้น่าละอายอย่างยิ่ง กฎหมายเหมือนใยแมงมุมจับได้แต่ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ๆจับไม่ได้ กฎหมายเยอะแยะมากมายแต่คนใหญ่คนโตทำผิดคนรวยเศรษฐีไม่ผิดนี่ประชาชนก็พูดนะ นะครับ นี่มีคนถามคุณศิระทำได้ทุกคดียกเว้นคดีของเจ้านายตัวเองไม่เรียกมาสอบบ้างหรือเดี๋ยวถามให้นะ เดี๋ยวถามให้เดี๋ยวถามให้ <coughs> ประเทศไทยทุกอย่างศักดิ์สิทธิ์หมดนะครับนะ ยกเว้นกฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์โอ้โหนี่คำพูดของประชาชนนะครับคุณตำรวจคุณอัยการทั้งหลายฟังไว้นะครับ นะจะออกคำสั่งอะไรที่ไม่ตรงใจประชาชนนะครับนะค้านสายตาระวังนะครับจะอยู่ยาก นะครับองค์กรคุณจะไม่เป็นที่น่าเชื่อถืออีกต่อไปอ่ะค่าโง่ทางด่วน อัยการตรวจสัญญาหรือเปล่าทำไมโดนคดีถึงใช้ค่าโง่ถึง 24,000 ล้านสังคมถาม รัฐบาลมีกระทรวงคมนาคมการรถไฟต้องให้อัยการตรวจสัญญาทำไมแพ้คดีโฮปเวิลด์ 2.4 หมื่นล้านอัยการต้องรับผิดชอบไหม นะครับนี่คือเดี๋ยวนี้คำถามไปที่อัยการถามไปที่อัยการเยอะมี FM 101 โทรมานะครับผมไลฟ์สดอยู่ มีอีกไหมคนจริงในประเทศไทยอย่างพลตำรวจเอกเสรี นี่กองเชียร์เสรีพิสุทธิ์นะพี่เสรี นะครับนะ ก็พี่เสรีก็เรื่องนี้ก็ออกมาหน่อยนะครับ เป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติการประธานการมาธิการปปช.พี่เสรีออกมาหน่อยครับมันเป็นอะไรครับเรื่องนี้ครับเพราะพี่เสรีก็เป็นคนตรงไปตรงมาออกมาหน่อยพี่เสรีนะครับ ชนแล้วก็ไม่ลงไปช่วยชนแล้วหนี นะครับยังไม่ติดคุก นะ แถวบ้านผมไม่เรียกคนดีนะครับน่าเห็นนะ ชนตำรวจตายแล้วหนี ยังไม่ติดคุกอ่ะชนหมาตายยังติดคุกอ่ะประชาชนก็บอกอ่ะพี่น้องคิดว่ายังไงตอนนี้คนดูอยู่ทาง YouTube 4,600 Facebook 5,200 นะครับนะก็ประมาณสัก10,000 คนดู นะครับ เหมืองทองอัคราไปถึงไหนแล้วครับ นะคดีอยู่ในชั้นอนุญาโตครับ เรียนนิติศาสตร์ ต่อเนติก็ต้องใช้เวลาจบมาก็ไม่ได้ใช้เงินอย่างเดียว เรียนจบมาสูงครับแต่เวลามีคดีความวิ่งเต้นอย่างเดียว จบเนจบอะไรก็วิ่งเต้นอย่างเดียวนี่ประชาชนก็พูดนะไม่ใช่ผมพูดนะ เสียงสะท้อน ความยุติธรรมไม่มี ความสามัคคีไม่เกิดในประเทศนี้โอ้ยแต่ละคำนี่คมมากเลยต้องกราบขอบพระคุณเลย แต่ละดอกนี่เธอก็ด่าแสบมากนะ ด่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย ชนหมาตายยังโทษหนักกว่าเลย ชนคนตายไม่ติดคุกชนตำรวจตายไม่ต้องรับผิดอะไรเลย <laughs> ชนตำรวจตายตำรวจ ไม่มีความเห็นแย้งอีกอันนี้เขาว่านะผมด้วยความเคารพสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ คนที่ไม่เห็นแย้งเขาอาจจะมีเหตุผลอะไรของเขาซึ่งเราไม่ทราบอันนี้อ่านความเห็นนะ คดีป่าแหว่งเป็นยังไงบ้าง บ้านพักตุลาการนะ ไม่รู้ ไม่มีใครกล้าพูดถึงกลัวติดคุก กฎหมายศักดิ์สิทธิ์แต่ผู้อำนาจ คนใช้กฎหมายมันเฮงซวยโอ้ฟังไว้ฟังไว้ฟังไว้ นะฟังไว้ฟังไว้ <laughs> ฟังไว้ นะพี่ประชาชนก็พูดอย่าไปโกรธเขา นะครับผมก็อ่านตามประชาชนพูดอ่ะประชาชนว่าไงผมก็ตามนั้น นะ เราก็นะ ตอนนี้ใน YouTube ก็คนดู ก็เท่าไหร่ละ 4,700 ก็เยอะนะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ทาง YouTube บ้างเดี๋ยวจะหาว่าเป็นเมียน้อย ความจริงก็เป็นเมียหลวงทั้งคู่นะทั้ง Facebook และ YouTube <laughs> นะครับ ชีวิตหมามีค่ามากกว่าชีวิตตำรวจ นะชนหมาตาย ยิ่งมีคนออกมาเรียกร้องเลยนะกรณีเตี้ยมชเนี่ยยังมีวอชดอกออกมาดูแลเลย นะชนหมาตายยังต้องนะชนตำรวจตายไม่มีค่าเลยนี่ก็เนี่ยนะนี่คนเขาด่ากันนะเนี่ย แล้วจะสอนลูกหลานอย่างไรเรียนจบกฎหมายมาขนาดนี้ คนใหญ่คนโต นะครับคนรวยชนคนตายสั่งไม่ฟ้องเอานี่ครับนี่ความเห็นนะ คดีโฮปเวลเราย้อนจับมาตรา157แล้วยึดทรัพย์ พวกนักการเมืองและพวกข้าราชการได้ไหมที่ทำให้เสียค่าโง่ 2.4 หมื่นล้านเขาถามมา ระวังตัวนะครับ ตำรวจโดนขับรถชนตายตายฟรีทุกรายนะครับ เพราะว่าดูคดีนี้เป็นบรรทัดฐานนะครับชนตำรวจตายไม่ติดคุก นะอันนี้เขาก็คงกันแนะกันแหน ชอบอาจารย์จังเลย ไปเดินตลาด เดินเหยียบตีนหมามีคนแจ้งความยังโดนปรับเลยโอ้นี่ขนาดเหยียบตีนหมานะนี่ขับรถชนตำรวจตายไม่ต้องรับผิดอะไรเลย รวยก็ไม่ต้องติดคุกหรอก คดีเกิดที่หลังเขาติดคุกจนออกมาแล้วนี่8 ปียังไปไม่ถึงศาลโอ้ ด่าได้แสบมากเลย เนี่ย FC ทนายคลายทุกข์นี่ปากจัดจริงแต่ละคนนะ นะครับ กฎหมายไทยมีมาตรฐานเดียวคือ นะ พวกของมันทำอะไรก็ได้ พวกกูถูกเสมอผิดถูกไม่รู้พวกกูถูกไว้ก่อนโอ้ รอให้ชนใหม่เดี๋ยวก็ได้หลักฐานใหม่ นี่คือผลของอภินิหารทางกฎหมายของประเทศไทยอ๋อมีอภินิหารคำพูดนี้ก็คือนายวิษณุเครืองาม <laughs> อภินิหารทางกฎหมายโอ้โห นะครับ คนเรียนเก่ง นะการศึกษาดีก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นคนดี ถ้าเป็นคนจนขับรถชนตำรวจตายติดคุกตั้งแต่วันแรก คนนินทาหมายังติดคุก นะครับอาจารย์ฝนตกไหมไม่ตกครับ นะครับ คดีลันลาเบลไปถึงไหนแล้วครับ เด็กๆเรียกไอ้จุดๆ CNN ตีข่าวทั่วโลก นะครับ CNN รู้ตั้งนานประเทศไทยไม่รู้ ต้องปฏิรูปกฎหมายห่วยแตก ท่านเสรีพิสุทธิ์คนบริสุทธิ์หายากมากมีจิตคุณเสรีพิสุทธิ์ออกมาดูหน่อยนะพี่น้องประชาชนก็เรียกร้องคุณ นะครับ ในคุกมีแต่คนจน คนรวยติดคุกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้รับการพักโทษนี่เขาว่าไปเลื่อนชั้นโทษ หลายอย่างนะ ผมชอบท่านอาจารย์หัวเราะ <laughs> ครับ ดูข่าวแล้วขึ้น เก็บเห็ดยังติดคุก นะ เกียรติยศตำรวจไทยอยู่ไหนครับทำไมไม่โต้แย้ง ตำรวจจราจรระวังนะครับ ถ้ามีรถชนท่านท่านจะตายฟรีให้ดูคดีบอสเป็นตัวอย่าง ผมต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงฆ่าคนแล้วไม่ติดไม่ผิดกฎหมาย ประเทศนี้อยู่ยาก คนชั่วเป็นใหญ่เป็นโตคนจนติดคุก สื่อประเทศไทยต้องละทิ้งให้หมด นะเพราะไม่มีข่าวเลยมีสื่อต่างประเทศรู้ประเทศไทยไม่รู้เรื่องในประเทศไทยแต่อเมริกากลับรู้ สื่อประเทศไทยกลับไม่รู้เรื่องเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกมาก อาจารย์บ้ายอเหมือนกันนะครับอ๋อไม่ใช่บ้ายออย่างเดียวครับบ้าจี้ด้วย <laughs> อาจารย์อ่างอะไรอ่างทองอะไรผมหน่อยที่ส่วนต้องอะไรหรืออ่านงงไปหมดเลย หนีกฎหมายได้หนีกฎแห่งกรรมไม่ได้ พี่สมพรหลุงเจริญทนายความมุโสมาทักทายก็สวัสดีครับพี่นะคิดถึงเหมือนกันนะ อัยการเมากระทิงแดงหรือเปล่า เรื่องจริงของกฎหมายในสังคมไทย Thailand Only เงินซื้อได้ทุกอย่าง พึ่งกระบวนการยุติธรรมไม่ได้ต้องพึ่งศาลเตี้ยไม่รู้อันนั้นคิดกันเองผมไม่แนะนำให้ทำผิดกฎหมาย นะครับก็ฝากพี่น้องทุกคน นะครับ นะครับนะครับนี่ก็หลายเรื่องหลายราวนะเนี่ย นะครับพี่น้องประชาชนนี่ดูแล้วแต่ละอะไรต่างๆนี่ดูแล้วแบบโกรธแค้น สื่อประเทศไทยบ้าแต่เรื่องชมพู่ วันๆก็ นะนำเสนอข่าวชมพู่มา 2-3 เดือนแล้วก็ยังทำอยู่ นะครับไม่มีใครทำอะไรได้นำเสนอแต่เรื่องไร้สาระ โดยเฉพาะสื่อทีวีอาจารย์ครับหีหิ้วหน่อยครับ นะครับหีหิ้วหีหิ้วหีหิ้วนะครับจัดการให้ครับ อยากหัวเราะครับแต่หัวเราะไม่ออกเพราะจนกับความไม่ยุติธรรม โอ้มีแต่คนเกลียดความแค้นเนี่ยคนดูตอนนี้ Facebook กับ YouTube พอๆกันนะครับ Facebook ก็ 5,000 YouTube ก็ใกล้ๆ 5,000 เนี่ยครับก็คนดูเท่ากันประมาณ 10,000 อ่ะ ไม่ยุบสภาอย่างเดียวนะครับนะ คดีเสือดำก็เป็นไงก็เศรษฐีเหมือนกันนะครับเข้าไปล่าป่าไปยิงสัตว์ยิงอะไรในป่าดูเศรษฐีมันเข้าได้หมดอันไหนห้ามเข้ามันก็เข้า รวยสักอย่างใหญ่สักอย่างทำอะไรก็ไม่ผิด อยากทำอะไรก็ได้ไม่ต้องสนใจกูใหญ่พวกกูก็มี คดีก็ไม่ถึงศาล เพราะกูสามารถวิ่งเต้นอะไรได้ส่วนวิ่งกับใครกูก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะมันมีหลักฐาน นายดาบโดนรถชนตายคนชนไม่ติดคุกต้องให้พวกนายพลโดนชนตายบ้าง นะอ๋อนี่เขาบอกนะปปช.ผมไม่ศรัทธาแล้วครับยังไม่เชื่อ ไม่เชื่อปปช.เท่าไหร่ครับ นะ จริยธรรมของข้าราชการในกระบวนการยุติธรรมก่อนชั้นศาลมีบ้างไหมไม่รู้ต้องไปถามเขาเองประชาชนถามมานะครับ นะครับ ตำรวจตั้งโต๊ะแถลงหรือตั้งโต๊ะแถไม่รู้ถามเขาดูเองอะผมไม่รู้อะนะผมก็แล้วแต่ ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นผมก็มองกลางๆไปแล้วกันนำเสนอไปพี่น้องก็จัดกันเองแล้วกัน อยากจะจัดแบบไหนก็จัดไป นะครับจัดกันไป จ่ายในดาบ3 ล้านเขาขอ8 ล้านยังขี้เหนียวอีกรวยขนาดนี้แล้วเสียเบนซ์ให้ตั้งเท่าไหร่45 ล้านหรือเท่าไหร่อะนะไอ้นี่รวยเป็นหมื่นเป็นแสนล้านให้แค่3 ล้าน นะครับเสียเบนซ์ก็ไม่ได้รวยอะไรมากวันนี้ก็ให้ตั้งหลาย45 ล้านหรือไง นะครับ บางคนบอกไม่อย่าไปเรียกกฎหมายเลยเรียกกฎหมาโอ้โหไปนู่นเลย นะ ถ้าลูกอัยการโดนรถชนบ้างจะสั่งฟ้องไหมโอ้โหเนี่ยเขาถามแรงนะเนี่ย ถ้าคนที่โดนชนตายเนี่ยเป็นลูกอัยการอัยการจะสั่งฟ้องไหมโอ้โหเขาถามแรงนะถ้าลูกอัยการโดนรถชนตายเนี่ย โดนในบอสโดนรถชนตายเนี่ยอัยการจะสั่งฟ้องไหมครับ ต่อไปจะเป็นยังไงครับ ถ้าความยุติธรรมไม่มี ก็คนก็ต้องหันไปใช้บริการศาลเตี้ยนะ ก็ไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมพอมีปัญหากับใครก็ไปจ้างมือปืนยิงไปฆ่ากันเองบ้านเมืองจะวุ่นวายนะถ้าความยุติธรรมมันไม่มีคดีไม่ไปถึงศาลมันก็จะไปตัดสินกันเองไม่รอศาลตัดสินเพราะว่าถ้ามันจบแค่อัยการก็ไม่ถึงศาลศาลเสียโอกาสในการที่จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย พรบคอมร้ายแรงกว่าชนคนตายอีกหรือ แถลงข่าวแบบนี้หมดศรัทธา นะหลิวนะผู้สื่อข่าวนะพิสิทธิ์นะ นะครับก็เป็นนักข่าวนะ นะครับโอ้คนเนี่ยมีแต่ความโกรธแค้นนะ ไม่ดูเลยมาดูแต่ละอะไรแต่อะไรเนี่ยมีแต่ความโกรธแค้นนะพี่น้อง นะครับมีแต่คนโกรธแค้นทั้งเลยนะครับ เรื่องในบอสเนี่ย แล้วนี่เดี๋ยวก็บอกว่าในบอสเนี่ยตอนนี้ก็โดนเพิกถอนหมายจับหมดแล้วเดี๋ยวก็เดินทางกลับไทยก็อย่าลืมนะครับไปต้อนรับในบอสด้วยนะครับที่สนามบิน <laughs> นะในบอสกลับมาเมืองไทยก็เดินเที่ยวห้างนะขับเฟอร์รารี่เดี๋ยวมันก็ชนคนอีกอ่ะ พอชนอีกมันก็ไปไงมีเงินสักอย่างก็จบอีก ก็ทำยังไงเนี่ย นะก็ฝากกรมการขนส่งทางบกนี่เราไม่ต้องพิจารณาเรื่องใบอนุญาตในบอสหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวกลับมาเมืองไทยเดี๋ยวเขาก็นั่นเนี่ย เดี๋ยวประชาชนก็ไปต้อนรับ ผู้สื่อข่าวก็ไปต้อนรับเขาอีกอ่ะกลับมายิ่งกว่าวีรบุรุษอีกฮะ นะตำรวจชนขับรถชนตำรวจตาย8 ปีก็ไม่ต้องติดคุก หมายจับก็ไม่มีเพิกถอนมาแล้วก็เหมือนกับไม่มี นะ พวกพ้องทั้งนั้นเป็นแต่พวก VIP ทั้งนั้นนะ VIP เลยสั่งไม่ฟ้อง นี่ครับแสดงความคิดเห็นนะ นะครับเขาบอกกลับรถมาเมืองไทยในบอสอย่าข้ามถนนนะ พอโดนชนตายแล้วไม่ต้องรับผิดนะตายฟรีนะ นะครับ บางคนเสนอยุบอัยการทิ้งได้ไหมครับโอ้อย่าเลยครับอย่าถึงขนาดนั้นเลยอัยการส่วนใหญ่เป็นคนดีองค์กรเป็นคนดีส่วนจะมีคนดีไม่ดีบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรบ้างเนี่ยมันก็ให้วิจารณ์เป็นรายบุคคลไปFC เยอรมัน กดไลค์กดแชร์ให้ตลอดชอบมากไม้ฟา นะครับ นายบอสมันหนีโควิดจากอังกฤษแล้วมาไทยก็ไม่ต้องกักตัว14วัน นะครับ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม นะครับโอ้โหนะครับนี่คนดูของเราก็ยังแน่นอยู่นะครับ นี่ Facebook กับ YouTube ไม่เท่ากันเลย 4,900 กับ 4,900 ก็ประมาณเท่าไหร่ก็เกือบหมื่นคน นะครับพี่น้อง วันนี้ก็ให้ความรู้คิดว่ามากพอสมควรแล้ว นะวันนี้ก็อยากจะพอสักแค่นี้ก่อนนะอยากให้ท่านพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงมีเวลาว่างเราก็มาไลฟ์สดอย่าลืม TikTok อาจารย์ ไปกดตาม TikTok อาจารย์ด้วยกดตาม กด YouTube Facebook และ TikTok ด้วยแล้วเว็บไซต์มีด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับวันนี้ลากันก่อนนะครับ รักทุกคนเลยนะครับ